สิเว้าเรื่อง <coughs> พญานาคให้ฟัง <coughs> พญานาค เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาเป็นพญานาคเดะ นั่งสมาธิอยู่ บาดนี้ แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งมาปรากฏโตให้เห็น ในสมาธิ เขาถามเฮาว่า ข้อยสิถามเจ้าว่า ข้อยอายุ เจ้าทายถูกบ่ว่าข้อยอายุเท่าใด เขาถามว่าจั่งซี้ล่ะ ผู้ชายคนนั้นรูปงาม คนสูง คนสูงขาว ผิวขาวนวล แล้วก็รูปร่างดี <coughs> ใส่ชุดขาวแบบผ้าด้ายดิบแหม แบบผ้าด้ายดิบเอามาตัดเป็นเสื้อ ตัดเป็นเสื้อเป็นโส่ง บ่แม่นชุดขาวแบบขาวสะอาดคือเขาเจ้าไปวัดนะ เป็นชุดขาวจากผ้าด้ายดิบ แล้วก็มีผ้าขาวคาดหัว ลักษณะหน้าตานี่รูปหล่อ รูปหล่อ แล้วก็ดูดีเบิดซุหม่องอะนะ เฮาก็เลยบอกเขาเจ้าว่า รูปร่างส่ำเจ้านี่อายุบ่เกิน 25 เฮาว่าจั่งซี้ล่ะ เจ้ามาแต่ไส เฮาก็ถามเนาะ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อจั่งซี้นะ <coughs> เขาก็เลยหัว เขาก็เลยบอกว่า อายุข้อยน่ะ 400,000 ปีแล้วว่าซั่น เขาเจ้าว่า 400,000 ปี ข้อยมาแต่เมืองพญานาค ว่าซั่น ข้อยเป็นลูกชายของเจ้าเมืองพญานาคที่อยู่ใต้สำนัก ที่อยู่ใต้สำนักของเจ้านี่ว่าซั่น <coughs> พี่ Kratin มีสำนักปฏิบัติธรรมที่พ่อแม่สร้างขึ้นไว้ พ่อไปเทศน์อยู่เมืองนอก พ่อออกบวช พ่อออกบวชแล้วทีนี้พ่อก็เลยไปเมืองนอกสองสามเที่ยว พ่อเลยได้เงินมาสร้างศาลา มาสร้างสำนักเป็นของเจ้าของ ไว้ถ้าปฏิบัติธรรมในสำหรับญาติโยมของพ่อแหน่ ญาติโยมของแม่แหน่ แล้วก็ไว้ถ้าเป็นหม่องปฏิบัติธรรมของคนในครอบครัวนะ ทีนี้บัดนี้ก็เลยสร้างขึ้น เฮาก็บ่ฮู้ว่าอยู่ใต้สำนักเฮาน่ะเป็นสถานที่ของพญานาค แต่ว่ามีอันหนึ่งที่มันแปลกก็คือ สถานที่ที่เฮาสร้างสำนักเนี่ย สิมีน้ำซึมซับอยู่ตลอดปี สิบ่แห้ง สิบ่แห้งตลอดปี สิเป็นดินซุ่มอยู่ตลอดปีนะ เขาเอิ้นสมัยโบราณน่ะ เอิ้นว่าหม่องอิหยัง หม่องน้ำผุด หม่องน้ำผุด หม่องน้ำซึมแหม คำสุด เขาเจ้าเอิ้นคำสุด คำสุดก็คือหมายความว่าเป็นสถานที่ที่น้ำออกบ่อตลอดเวลานะ แล้วก็เป็นออกมาเป็นน้ำคำ ออกมาเป็นน้ำสีแดงๆ น้ำสีแดงๆ เป็นคล้ายๆกับทองคำแหม บัดนี้เขาก็เลยว่าสิพาลงไปเที่ยวเมืองเขาไปบ่ เขาชวน ก็เลยว่าไป เฮาว่าจั่งซี้ล่ะ ไปนำอันผู้ชายผู้นั้นนะ เดี๋ยวสิเว้าต่อตอนที่สองให้ฟัง ส่ำนี้ล่ะ เรื่อง <coughs> พญานาคตอนที่สอง พญานาคอยู่ใต้สำนักปฏิบัติธรรมของพี่ Kratin เขาพาลงไปเที่ยวเมืองเขานะ มันมีทางลง เฮาก็บ่ฮู้ว่าหม่องหั้นเป็นทางลงเด้ เพราะว่าตอนสร้างสำนักนะ มันบ่มีน้ำใช้แม่นบ่ล่ะ เฮา ย่า แม่กับพ่อก็เลยให้คนขุดน้ำส้าง ขุดน้ำส้าง ภาษาอีสานน้ำส้าง ภาษาไทยเอิ้นว่าขุดบ่อน้ำหั้นนะ ขุดลงไปประมาณเมตร 2 เมตรนี่น้ำก็ออกมา เพราะว่ามันเป็นหม่องน้ำซึมซับอยู่ตลอดปีนะ บัดนี้ก็เลยใส่ท่อซีเมนต์ลงไปประมาณสามสี่ท่อนี่แหละ บัดนี้เขาเลยพาย่างไปหม่องน้ำส้าง <coughs> เขาเลยว่า นี่ละทางลง ลงหม่องนี่ละ เขาเจ้าว่าจั่งซี้ล่ะ มันละเป็นทางลง มันละบ่เป็นคือน้ำส้างเด้ มันก็เป็นทางลง ก็ลงไปนำเขาเป็นอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ลอดใต้สำนักของเฮาหั่นลงไปทางทิศเหนือ ทางทิศเหนือ มันสิเป็นอุโมงค์กว้างประมาณ 3 เมตร สูงประมาณ 3 เมตร ในโตอุโมงค์น่ะเป็นอุโมงค์ดินนี่ล่ะ ฮู้เลยว่าเป็นอุโมงค์ดิน เป็นฮู คันแม่นเอิ้นภาษาเฮาเนาะ คือเป็นฮู แต่ว่ามันหั้นเป็นอุโมงค์กว้าง ในอุโมงค์นั่นมีแสงสว่างเรืองรอง เป็นแสงคือกันกับแสงเทียน คือกันกับแสงหลอดตุ้มกานี่แหม ย่างลงไป เขาก็ย่างนำหลังไป เขาก็ย่างออกหน้า เฮาก็ย่างนำหลังเนาะ ย่างไปย่างไป บัดนี้ไปฮอดก็คล้ายๆกับ ไปฮอดหม่องมันสิออกไปสู่ที่โล่งเนาะ มันออกจากอุโมงค์แล้วนะ เขาก็ให้เฮายืนอยู่ปากอุโมงค์เนาะ เขาบอกว่า ยืนอยู่นี่แหละ ถ้าก้าวเข้าไปในเขตของเขาทางหน้านะ เป็นเมืองของเขานะ เขาว่า เฮาสิออกมาบ่ได้ เขาเจ้าว่าให้ยืนเบิ่งนั่นล่ะ เมืองของเขาทางหน้านะ เหลียวไปก็เป็นเมือง เป็นเมืองก็เป็นบ้าน คือกันกับบ้านคนเฮานี่ล่ะ แต่ว่าดูสะอาดสะอ้านสวยงามแหม มียอดปราสาทเจดีย์คือกันกับเฮาแหละ เขาบอกว่าเขาเป็นลูกชายเจ้าเมืองนี่แหละ เขาว่า คือเมืองใหญ่ของเขานะ เมืองหลวงของเขานะ อยู่เวียงจันทน์ เขาว่า ตัวนี้มัน ถ้าเปรียบอันของทางโลกก็คือเป็นอำเภอ เป็นจังหวัดจั่งซี้ เขาเจ้าว่า บัดเขาเจ้าก็เลยว่าให้เบิ่งส่ำนี้แหละ ปะ สิพาขึ้นเมือ เขาเจ้าก็พาเฮาขึ้นมาส่งแหม พาเฮาขึ้นมาส่ง บัดนี้ ในสมาธินะ ในสมาธิที่เห็นนะ พอเขาขึ้นมาส่งปุ๊บ เฮาก็ออกจากสมาธิเนาะ ตื่นเช้ามาพอดีมื้อนั้นพ่อมาประจำอยู่สำนัก พ่อมานอนอยู่สำนักพอดี พ่อเอากับข้าวไปถวายพ่อ เอาจังหัน ภาษาอีสาน เอากับข้าวไปถวาย สิเอิ้นว่าเอาจังหันไปถวาย พ่อเลยเว้าให้ฟังว่า เมื่อคืนมีพญานาคมาหา พ่อว่าจั่งซี้ล่ะ เป็นผู้ชายรูปงาม เขาว่าบ่ได้เอายาเมืองลุ่มมาให้หลวงพ่อสูบเนาะ คือพ่อเป็นคนสูบยาเส้นม้วนด้วยใบตองกล้วยแห้งหั้นนะ ยาเมืองลุ่มนี่สิแซ่บกว่ายาเมืองบนเด้ พ่อเลยว่ามาเที่ยวหน้านะ เอามาให้สูบแหน่เด้อ พ่อว่า พ่อบอกเขานะ บัดนี้เฮาก็เลยฮู้ว่า <coughs> บ่แม่นมีแต่เฮาเห็นนะ พ่อก็เห็นคือกันตั๊วนี่ เฮาว่า ทั้งๆ ที่เฮาบ่ได้เว้าให้พ่อฟังเลยเด้ จนเฒ่าปานนี้เฮาก็บ่ทันเว้าให้พ่อฟังว่า เขามาหาเฮานำจั่งซี้นะ เขาไปหาพ่อนำแล้วเขามาหาเฮานำ แล้วก็ในตาเปล่าที่เห็นบาดนี้ เขาก็เคยขึ้นมาปรากฏโตให้เห็น มื้อนั้นน่ะ แม่กับแม่ชีที่อยู่ในวัดน่ะ ที่อยู่ในสำนักพากันปฏิบัติธรรม เปิดธรรม เปิดเทศน์ฟังอยู่ แล้วมีงูใหญ่ตัวหนึ่งสีดำทะมึนเลย ลอยมา ลอยมาหยุดอยู่กลางลานสำนัก มันเป็นลานแบบ เป็นลานดินกว้างๆ อะนะ บัดนี้ มาหยุดอยู่ บัดแม่ชีเลยเหลียวเห็น แม่ชีเลยบอกว่า เฮ้ย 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 งู งูใหญ่ งูใหญ่ มาเบิ่งงูใหญ่ จั่งซี้นะ ตกใจ พากันตกใจว่างูใหญ่มา บัดนี้ห่างอยู่ในลานวัดมันสิมีพุ่มไม้อยู่พุ่มไม้หนึ่ง งูใหญ่น่ะเห็นคนหุ้มมาเบิ่ง คนแตกตื่นมาเบิ่งหลาย งูใหญ่ก็เลยเลื้อยเข้าไปบังพุ่มไม้แล้วก็หายไปเลยแหม อันนี้ก็ที่เห็นด้วยตาเปล่าก็มีคือกันนะ จากหั้นมาก็บ่เห็นเขาอีกเลย หั้นแหละ เว้าให้ฟังว่า อายุของพญานาคเนี่ย 400,000 ปีเนี่ย รูปร่างหน้าตาส่ำคนอายุ 25 ปี เฮาเห็นในนิมิต แล้วพ่อก็เห็นคือกันตอนพ่อมาพัก หั้นล่ะ เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะ